เออ
โอ้ยไอ้โต๊ด
สวย โอ้ย
โอ้ย
ดี ดูกับตัวดีพี่
อะไรวะกับตัวแฮกเกอร์เยอะเยอะเกินไปหรือเปล่า
จริง
ไงวะ
ดูดิดูตัวดิ
ปกติไม่ใช่เหรอ เออ
จับจัดเนี่ยตัวคน
เสื้อดำๆมาเนี่ยเหรอ
เฮ้ยล็อกหัวปะเนี่ย
ยัง
โอ้
ไม่มีครับไม่มี
โอลีหลุดหลุดหลุดลีไม่ได้ละลีหลุดหลุดหลุด โอ้
โอ้โหโหดจัดเลยแต่แม่งไม่มีเสียงไม่แต่คลิปเดียวเลย
ลีไปไหนวะ
เอา